สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปผลงานของ เมื่อวานนะครับของวันเสาร์ที่ 24 กันยายนนะครับผมนะฮะก็เปิดหัวกันตั้งแต่คู่ของพี่ตีนะครับ พี่ตีก็วินนะครับพี่ตูคู่ก็วินนะฮะ น้องตั้มกับอาจารย์ไซตามะนี่ฟรีนะครับยิงไวแล้วแช่นะฮะเนินแบกพี่เก๋นี่ก็วินนะครับของพี่หนิงนี่ไปยิงครึ่งหลัง2ลูกนะครับ แล้วก็ ของปีนังนะปีนังมาเลเซียของน้องนัทนี่ไปยิงช่วงนาที 80 นะครับสตอมแมน ของพี่จอนนี่ก็ยิงได้ราคานะครับส่วนของน้องเอสกับของผมนะฮะ ถ้าใครที่กดเอาไว้ก่อนเตะนะครับก่อนเตะมันจะมีราคา1ลูก-5กับครึ่งควบลูก65นะครับถ้าวางที่ราคา1ลูก-5ก็น่าจะได้ประมาณไม้หนึ่งนะครับผม ของน้องดีนก็สวยนะฮะยิงกลางๆเลยยิงไป4ลูกเลยนะฮะ 2-2 นะครึ่งแรกนะครับ เฮลิฟอร์ดของพี่นัทก็ยิงช่วงท้ายๆนะครับนาที 40 นะฮะ เลจิน่าของน้องหมวยนี่ยิงครึ่งหลัง2ลูกนะครับเปิดมาลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งกับลูกควบนะฮะ แต่ถ้าไปลูกครึ่งก็จะสวยหน่อยนะครับผม ของน้องเจนี่ก็สวยเลยนะฮะสวยงามเลยนะครับสาธารณรัฐเช็กนะฮะ ยิงช่วงท้ายเกมเลยมั้งเนาะ แป๊บนึงนะครับทักกันมาทั้งวันนะครับนะฮะสมาชิก ทักกันมาเรื่อยๆนะครับผม ของพี่มีน้อยที่ไซปัสนี่เปิดมาก็ครึ่งควบลูกแล้วนะแกให้บอลนี่ครึ่งควบลูกมา2วันแล้วนะวันก่อนก็ บีริวเซบีย่าหรืออะไรนะเปิดมาก็ยิงเลยใช่ไหมสปอร์ติ้งกีคอนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผลงาน นี่คือ รวมผลงานนะครับโดยรวมของเดือนนี้ประจำเดือนนี้นะครับผมนะฮะ พี่มีน้อยนะครับโอ้โหขึ้นไปขึ้นแท่นนะฮะมาแรงเหลือเกินนะครับ ขึ้นแท่นไปอยู่อันดับ1แล้วนะครับผม13 win นะครับ13 win แรก ย้ำหลัง6นะครับผมฟรี2นะครับท้ายเกม1แล้วก็ ตายเนี่ย2นะของผมก็ win แรก13นะครับย้ำหลัง4ฟรีไป4นะฮะท้ายเกม1ตาย2นะครับของอาจารย์ไซตามะก็ win แรก13นะครับย้ำหลัง4ฟรี4นะครับผมยังไม่มีท้ายเกมนะแต่ตายไปเลยนะครับ3นะฮะแล้วก็ตามมาด้วยพี่หนิงน้องเจน้องนัทนะครับพี่เก๋นะฮะ น่าจะมีพี่เก๋นะครับที่ยังไม่พลาดนะครับยังไม่พลาดอยู่คนเดียวนะฮะ ก็ใช้เนี่ยผมใช้พวกนี้ประกอบแบบบางคนถามว่าแบบตามใครดีครับอะไรเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่ oppo 6161รอแป๊บนึงนะพี่นะ บางคนถามสถิติของใครเป็นยังไงอันนี้คือสถิติจริงนะครับที่ลงทุนแล้วได้เงินจริงนะฮะไม่มีวินทิปไม่มี make up ไม่มีโม้นะไม่มีมั่วด้วยนะฮะ ไม่ใช่เปิดมาลูกควบ ยิงนาทีแรกก็ win แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าเปิดมาลูกน้ำ50 60ยิงคือในกลุ่มเขาจะเล่นกันอยู่ที่ประมาณ1ลูกน้ำ80ขึ้นไปนะครับ ถ้าก่อนเตะมันมีราคาก็แทงได้สักไม้หนึ่งนะก็ไม่ได้แบบต้องมาโอ้โหคุยรวยคุยอะไร50 บาท100ผมก็แทงไปแค่นั้นเอง ผมก็สอนการลงทุนให้อยู่แล้วทุกคนที่เข้ามานะครับพื้นฐานเบสิกเดียวกัน ที่เหลือก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตัวเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูตารางของวันนี้ดีกว่า นี่ตารางของวันนี้นะครับผมเปิดหัวด้วยอาจารย์ไซตามะรอบ 11 โมงอิวากินะครับยิงนาที 45 เนาะโอ้โหเสียวเจียนึกว่าจบไปแล้วนะฮะ แล้วก็คู่เที่ยงนะครับเป็นคู่ของพี่หนิงกับพี่ตีนะครับอันบิแลกนิงายตะนะครับตอนนี้ก็พักครึ่งอยู่ 0-0 นะครึ่งหลังเปิดลูกควบ 80 กว่านะครับ ลูกควบ 84 นะครับแล้วก็ตามมาด้วยนะครับรอบ 18 นาฬิกาเดนมาร์กดิวิชั่น 2 นะครับของพี่เก๋นะฮะพี่เก๋ที่ยังตอนนี้ยังเก็บ clean sheet อยู่นะฮะ ยังไม่เสียนะครับยังไม่เสียเลยนะฮะยังไม่พลาดนะครับ AB กรัตเชรกนะครับผมนะครับแล้วก็ตามมาด้วยคู่2ทุ่มนะครับของเดี๋ยวปิดการแจ้งเตือนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวอัดวิดีโออยู่โทษทีนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย ของน้องเอสนะครับเยอรมัน Regional League Not BFV 06 Histen Harm นะครับแล้วก็ของผมนะฮะสวีเดน X South Not นะครับ Gefel IF นะฮะ พังยังลูกนะบ้านแตกยัง
ยังค่ะยัง
แล้วก็ตามมาด้วยของพี่จอนนะครับสวีเดน X South เหมือนกันแต่เป็นทีมลุงสกิลนะฮะแล้วก็ ของพี่หมีน้อยของน้องหมวยยังไม่มาของน้องดีนยังไม่มาของน้องนัทยังไม่มาของน้องตั้มยังไม่มาของพี่อ้วนยังไม่มานะครับ ก็ข้ามไปที่นู่นเลยนะครับรอบดึกเลยนะฮะพี่ธนัทเปรูดิวิชั่น1นะครับ FC การุนสไตล์นะครับแล้วก็ของน้องเจอุรุกวัยนะครับ 6:30 นชาลิโตมอนเตดิโวเดโออะไรเนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับของผมก็ วันนี้ของผมก็เป็นนี่นะ ดิวิชั่น1นอร่านะครับเตะ 2 ทุ่ม เกเฟลนะเกเฟล IF นะครับผมเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันเชิงลึกนะนี่ดูจากราคาพูราคาพูว่าไงบอลต่อครึ่งควบลูกสวยที่จริงราคานี้มันต้องไหลเป็นลูกนึงแล้วนะ แต่ให้ครึ่งควบลูกอยู่ก็ยังมองไปที่เรามองไปที่เนี่ยครับราคาแฮนดิแคปลดลงใช่ไหม ราคาพูชนะลดลงนะครับจ่าย พูเสมอราคาเสมอจ่ายสูงขึ้นนะครับแล้วก็จ่ายให้ทางทีมเยือนชนะเพิ่มมากขึ้นนะครับ สูงในเวลา3ลูกขาวนะครับครึ่งแรกก็เปิดอยู่ที่ประมาณลูกควบนะรอสักประมาณ10นาทีน่าจะมี1ลูกแหละนะก็วางกันได้นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะครับรายละเอียด ไอ้บิแลกนี่ก็บุกขนาดนี้ยังไม่ยอมยิงนาทีนะฮะ นี่เฟลบิแลกมานี่นะครับ มาดูสถิติดู head to head to head to head นะครับ เจอกันมานะครับ เจอกันมากี่ครั้งดูแป๊บหนึ่งนะ เจอกันมาทั้งหมด9ครั้งนะครับเจ้าบ้านชนะ5เสมอ2แพ้2นะครับ ออกสูงแรกกี่ครั้ง1 2 3 4 5 6ออกสูงแรก6ครั้งใน9ครั้งนะครับผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 65% นะครับ 65% ใน9 มัน 65-70% ประมาณนี้เนาะแต่ว่า 1 2 3 4 6ก็มีประตูทุกนัดนะครับมีไม่มีก็คือสเวนกาคูเป็นน่าจะเป็นบอลถ้วยนะครับเป็นบอลถ้วยไม่มีสกอร์เนาะ แล้วนี่มาดูฟอร์มของเจ้าบ้านนะครับฟอร์มของเจ้าบ้าน นี่คือฟอร์มของเจ้าบ้าน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12เกมล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับชนะหมดนะฮะ โอ้โหไม่ธรรมดานี่หว่า12เกมล่าสุดของเจ้าบ้านชนะรวดนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ ถ้า20เกมก็มีเสมอ2แพ้2นะครับผม20เกมล่าสุดชนะ16ชนะ16เสมอ2แพ้2และมีประตูทุกเกมนะเรียกได้ว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะดุเดือดเผ็ดมันนะดูนะครับแล้วมาดูของทางทีมเยือนคัสตาร์ด BK นะครับโอ้โห ไม่ไหวเลยนะฮะยับเลยนะครับเสมอแพ้แพ้ชนะชนะชนะ ชนะเท่าไหร่นะครับ20เกมล่าสุดเดี๋ยวมันมีบอกอยู่ครับเดี๋ยวมีสถิติอยู่มัน20เกมล่าสุดชนะ8เสมอ5แพ้7โอ้โห ไม่ธรรมดานะมันดุดีเหมือนกันนะ ไปดูคะแนนรวมดีกว่านะครับ ตารางคะแนนรวมเกเฟลนะครับเกเฟลอยู่อันดับ1นะครับผมเตะไป18นัดนะครับผม ชนะเตะไป23ชนะ18เสมอ2แพ้3ยิงได้52โอ้โหแม่งยิงเยอะเว้ย เกมลุกมันดุไงอันนี้อยู่จ่าฝูงด้วย แล้วมาเจอกับ อะไรนะลืมทีมเยือนไปแล้วคัสตาร์ด BK อยู่อันดับ8นะครับ23เกมล่าสุด ชนะ9เสมอ7แพ้7ยิง39เสีย33ยิงได้มากกว่า เสียนะครับก็เป็นทีมที่ว่าก็เปิดเกมลุกใส่กันแล้วฮะผมว่านะ มาดูนี่ดีกว่าเอาดู รายละเอียดในนี้ head to head อีกทีหนึ่งนะครับ head to head เวลาลงเล่นในบ้านเป็นยังไง เวลาลงเล่นในบ้านไป8นัดนะครับ8นัดล่าสุดที่ลงเตะในบ้านนะครับ ชนะ7เสมอ1เอ้ยใช่ป่าวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ลงเล่นในบ้านไป9นัดนะครับล่าสุดในลีกนะครับลงเล่นไป9นัดในบ้านนะฮะชนะ8เสมอ1ไม่เคยแพ้ให้ใคร ออกสูงแรก1 2 3 4 5 6 7 8ออกสูงแรก8ใน9เกมที่ลงเตะในบ้านล่าสุดนะครับให้คะแนน3ค่าเฉลี่ย3ประตูนะครับให้คะแนนและยอมให้คู่ต่อสู้ 0.8 ค่าเฉลี่ยยิงเกมละ3ประตูเลยเหรอ โอ้มันโหดร้ายจริงเอาสกอร์รวมมารวมกันนะเนี่ย ตามนี้ฮะทุกท่านวันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ1ตัว เกเฟล IF นะครับผม ฝากของท่านอื่นด้วยนะครับของท่านอื่นตัวไหนวะ ของท่านอื่นก็เป็นภาพนี้นะลองดูแล้วก็แคปไว้นะครับ ส่วนสรุปก็จะไปสรุปอยู่ใน Facebook นะครับสรุปอยู่ใน Facebook นะฮะนี่สรุปอยู่ใน Facebook นี่ชื่อ Facebook นะก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมกรวิตูและโดนัทใครจะ ขอเข้ากลุ่มก็ทักมานะครับ ID Line 0888561026 นะครับผม กติกาการรับเข้ากลุ่มอะไรเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ในไลน์ส่วนตัวนะครับ พร้อมกับพื้นฐานและเบสิกการคัดฟุตบอลการลงทุน นะฮะ นี่สถิติไปอยู่นี้เมื่อเช้าก็ไม่มีอะไรนะไปทำบุญแล้วก็กลับนะที่4ฝนก็ตกนะครับผมก็จะมาอยู่ เป็น Facebook นะครับส่วนตัวเลย นี่ก็จะมาอยู่เนี่ยสถิติทุกวันเนี่ยจะมาอยู่ในนี้เลยนะครับเนี่ยย้อนหลังดูได้นะครับมาดูได้นะครับเป็นยังไงไม่มีมั่วไม่มีเมคนะฮะ โอเคครับทุกท่านโชคดีนะครับผมโชคดีนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ